ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเส้นหวยพารวยครับ จะพาพี่น้องนะครับเนาะไปติดตามครับผมเลขลาวพัฒนา ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาครับผมโชคหมานบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนะครับเนาะครับ ขออนุญาตครับผมทวนนะครับเนาะครับผลหวยในงวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวพัฒนา เลขที่ออก เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ห้า ครับผม สามตัวบน ศูนย์ศูนย์ห้า ออกได้งามอีหลีครับพี่น้อง สองตัวล่าง สี่ศูนย์ ครับ ถือว่าออกได้แบบสวยงามอาจารย์ท่านใดเนาะครับเนาะครับ วิ่งศูนย์ครับผมครับถ้ามีศูนย์สี่ครับต้องมีศูนย์ห้าแน่นอนครับผมครับเพราะว่าตัวเลขนะครับเนาะเป็นตัวเลขที่ไล่กันไปเลยครับผมครับดังนั้นครับผมบ่าวแหลมว่าในงวดที่ผ่านมาต้องมีอาจารย์หลายท่านที่เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมอ่ะสำหรับครับผมท่านใดที่ผิดหวังเนาะครับเนาะจากงวดที่ผ่านมาครับผมงวดนี้เข้ามาแล้วครับผมอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ครับผมรอเบิ่งผลงานแนวทางเนาะครับเนาะครับที่บ่าวแหลมนำมาฝากพี่ฝากน้องครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ ที่พี่น้องเห็นอยู่นะครับเนาะครับท่านใดครับผมสนใจที่จะเข้ากลุ่มครับผมหวยหุ้นครับผมหวยลาวรัฐบาลไทยนะครับเนาะแอดเข้ามาได้เลยครับพี่น้อง ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ครับผมเข้ากลุ่มฟรีครับพี่น้องครับบ่มีค่าใช้จ่ายเนาะครับเนาะอ่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดพร้อมแล้วครับผมมื้อนี้ครับบ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับไปติดตามผลงานเนาะครับเนาะของปู่ศูนย์เจ็ดครับผมครับอย่าลืมเนาะพี่น้องว่าสำนักปู่ศูนย์เจ็ดถือว่าเป็นสำนักใหญ่ครับพี่น้องครับตั้งแต่บ่าวแหลมครับผมครับเข้ามาอยู่ในวงการครับผมครับก็ได้ตัวเลขได้แนวทางครับผมจากปู่ศูนย์เจ็ดครับที่คอยสนับสนุนเนาะครับเนาะตลอดมาเลยครับพี่น้องครับดังนั้นบ่าวแหลมจะรู้ดีว่าครับผลงานของปู่ครับผมเป็นช่วงครับพี่น้องครับบางช่วงเนาะครับเนาะเวลาที่เขาเขาติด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 กันเลยครับผมเวลาหลุดกะคือกันครับพี่น้องดังนั้นต้องระมัดระวังเนาะครับเนาะตัวเลขครับผมเป็นเพียงแนวทางมีเข่าแล้วก็มีหลุดครับผมครับเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะเบิ่งคลิปเลขเบิ่งคลิปแนวทางให้พี่น้องครับผมใส่วิจารณญาณในการติดตามรับชมครับผมครับเพื่อความปลอดภัยครับผมของสุขภาพและก็ทรัพย์สินของเฮาเนาะครับเนาะครับพี่น้องรับชมคลิปก็รับชมโดยความเพลิดเพลินครับผมให้เบิ่งโดยความสนุกสนานครับอย่าเบิ่งโดยความเครียดเนาะครับเนาะครับมันจะเฮ็ดให้เฮาบ่มีความสุขครับบ่าวแหลมก็ยอมรับครับว่าเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอ่ะไปเบิ่งตัวเลขไปเบิ่งแนวทางของปู่กันเลยครับผม ครับสำหรับมือนี้นะครับเนาะครับอ่ะพร้อมแล้วมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่จะถึงกันเนาะครับเนาะวันจันทร์ครับผมวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวแหลมจะพาพี่น้องไปติดตามครับผมผลงานของปู่ศูนย์เจ็ด อ่ะก่อนอื่นนะครับเนาะครับไปเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด เจ็ดกับแปดครับผม ครับ เลขแปดก็คงจะชัดเจนกันอยู่นะครับเนาะ ครับสำหรับ เลขวิ่งครับผม ปูก็เด่นมาที่แปดครับพี่น้องครับเด่นแปดรองเจ็ดกันนะครับเนาะ อ่ะสายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดกันครับผม ครับฝากพิจารณากันเบิ่ง อ่ะไปเบิ่งเลขจับคู่กันเนาะครับเนาะ งวดนี้จะมีตัวใดกันบ้าง เจ็ดสอง แปดสอง หกสอง เจ็ดสาม แปดสาม หกสาม เจ็ดสี่ แปดสี่ หกสี่ ครับตัวเลขหวังว่าจะชัดเจนนะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งตัวเด่นๆเลยครับพี่น้อง ครับ สำหรับครับผมตัวเลขเนาะครับเนาะที่ติดแปดครับผมครับ เป็นตัวเด่น ครับตัวเลขที่ติดแปดนี่จะเป็นตัวเด่น ครับ สำหรับครับผมตัวรองนะครับเนาะไผมักไผชอบก็อย่าลืมครับผมฝากพิจารณากันนำกันเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขครับผมฝากอีกนิดนึงตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผมครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมของบ่าวแหลมทุกคู่ทุกคนใส่วิจารณญาณนะครับเนาะในการติดตามรับชม ครับนี่คือแนวทางนะครับเนาะที่ปูครับผมศูนย์เจ็ดส่งมาให้ครับผมครับ สำหรับครับผม เลขตัวเด่นก็คือเด่นแปดรองเจ็ดครับผมครับเด่นปูสิมาร์กมาให้เนาะครับเนาะอ่ะ ก็ขอให้พี่น้องครับผมโชคหมานกัน ครับทุกผู้ทุกคนครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วครับบ่ทันกดติดตามเนาะครับเนาะฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามเอาไว้ครับผมเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะคลิปตัวเลขแนวทางครับผมที่สำคัญครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ครับผมครับทุกครั้งที่บ่าวแหลมเนาะครับเนาะลงคลิปไปพี่น้องจะเห็นทันทีครับผมครับขึ้นแจ้งเตือนหน้าจอโทรศัพท์ทันทีเลยครับพี่น้องจะบ่ได้พลาดครับเพราะว่าหวยลาวนี่ครับผมระยะเวลาจะมีให้เฮาได้ติดตามได้รับชมสั้นๆเองครับพี่น้องครับ อ่ะจังใดจังใดกะครับผมโชคหมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับเข้ามาแล้วครับผมครับก็ขอให้พี่น้องครับผมครับฝากกันเด้อครับผมฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวแหลมกันนำครับขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณปู่ครับผมครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานร่ำรวยครับผมปังๆไปกันเนาะครับเนาะกับหวยลาวพัฒนาครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาไปก่อนเอาไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม